โอเคผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสอนใช้เว็บไซต์ lawabux นะครับแล้วก็จะมาดูบริการของทางร้านนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากอันดับแรกนะครับลิงก์เว็บไซต์นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับที่ร้าน lawabux.com นะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถทักเพจของ lawabux ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนสมัครสมาชิกเลยนะครับ ก็ขวาบนนะผมกดไปเลย นี่นะครับก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ หรือถ้าทุกคนขี้เกียจนะครับ สามารถสมัครสมาชิกด้วย Facebook ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน 100%นะครับ หรือว่าถ้าทุกคนไม่สะดวกนะครับ ก็ใส่เลยครับ username รหัสผ่าน password อีกรอบนะครับ ชื่อในเว็บไซต์ อีเมลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าสู่ระบบก่อนนะ ตอนนี้ผมเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็เริ่มมาข้างล่างเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเติม Robux กับเลือกสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดเลือกซื้อสินค้าก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าของทางร้านนะครับ มีบริการ Gift Item นะครับ Gift Card รับฟาร์มนะครับ เติมเกมออนไลน์นะครับ แล้วก็จำหน่าย ID เกมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงบริการ Gift Item นะครับ แล้วก็บริการจำหน่าย ID เกมนะ โอเค ผมกดเข้าไปดูเลยนะครับ นี่นะครับบริการ Gift Game Item นะครับ มีหลายเกมมากๆเลยนะครับ นี่ยิ่งเลื่อนมายิ่งเพิ่มนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits นะครับ All Star Baseball นะ King Legacy Anime Champion Adventure Anime Fighter Fighter X โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็กดไปสักเกมหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมกดมาที่All Star แล้วกันนะครับ นี่นะก็จะเป็น game pass นะครับ ก็มีบริการกดเพจกด Stardust ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเกม All Star Tower Defense นะครับ ดูกันในส่วนของ Blox Fruits นะครับ บริการกด game pass Blox Fruits นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโยรุ200นะครับที่หาผล 450นะครับผมบริการ XP Boost 15 นาที 4 บาทก็ยังรับกดนะครับสำหรับ lawabux เนาะโอเคครับมาดูกันส่วนของบริการกดผล Blox Fruits นะครับ นี่ก็จะเป็นผลปีศาจต่างๆนะครับ ก็นี่ครับผลแมมมอสที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 392 บาทนะครับใครยังไม่มีนะครับสามารถมาจัดกันได้เลยนะครับสำหรับผลแมมมอสนะผมยังไม่มีนะครับแต่ว่าผมยังไม่ซื้อแล้วกันเดี๋ยวผมเฉยๆอะผมเฉยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูอีกสักเกมนึงนะครับ เดี๋ยวดูในเกมของ Anime Fighter แล้วกันนะครับนี่ครับก็จะเป็น game pass นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ราคา 17 บาท 67 บาทบาทไปนะครับใครยังไม่มีอะไรก็ซื้ออันนั้นไปเลยนี่ครับมีหลายเกมนะ อย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูกันเองเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวผมกดกลับมาที่หน้าแรกก่อนนะครับ กลับมาที่หน้าแรกนะครับ เราจะไปที่บริการจำหน่าย ID เกมต่างๆกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเกม Roblox นะครับนี่เลยนะครับเนี่ยก็จะมีเป็นเกมนี่ครับลาวาไก่ตันนะครับเกม Blox Fruits นะครับมีเกม Anime Adventure ครับผมประมาณนี้ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแค่ 2 เกมนะครับ King Legacy นี่น่าจะยังไม่มีนะครับตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะครับ แต่เมื่อก่อนมีนะ ตอนนี้น่าจะของหมดนะครับก็มี God Human 79 บาท God Human บวกเคียว 99 บาทดาบคู่โอเด้งบวก God Human 129 บาท ราคาถูกมากๆเลยนะราคาค่อนข้างจะถูกถูกเลยถูกเลยนะครับ โอเคพอเลื่อนลงมานะครับ จะเจอสั่งซื้อ Robux ด้วยระบบอัตโนมัตินะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ rate 4นะครับ เป็นการเติมแบบ VIP Server นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Robux หมดนะครับ Robux เนี่ยเขาจะเพิ่มนะครับเขาจะประกาศใน Facebook นะแนะนำว่าให้ไปกดไลค์กด Subscribe เขาไว้ไม่ใช่ กดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับสต็อกมีมาบ่อยนะครับ แล้วก็หมดเร็วเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการเติม config นะ แต่ถ้าทุกคนไม่สะดวกในการเติม config ครับ มีบริการรับเติมแบบ ID Pass ด้วยนะครับ นี่ครับ ราคาก็จะมี 4 ราคาตอนนี้นะครับ 80 Robux 400 Robux 800 Robux และ 1,700 Robux นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเงื่อนไขการใช้งานเว็บไซต์นะก็มานั่งอ่านกันเนาะ ผมไม่อ่านให้ฟังแล้วกันนะ เพราะทุกคนก็อ่านได้ นะครับผม พี่ครับแล้วผมจะเติมเงินเข้าเว็บเนี่ยยังไงครับผม นี่ครับขวาบนนะครับจะมีคำว่าเติมเงินนะครับ กดมาเลยนะครับ เติมเงิน นี่ครับเราสามารถเติมเงินได้ผ่าน QR Code True Money และ True Money Wallet นะครับสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ แนะนำเป็น True Wallet Gift นะครับ เติมผ่านอั่งเปาหรือของขวัญนะครับ เนี่ยวิธีการทำก็อยู่ในนี้เลยนะครับ สอนทุกอย่างนะสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ กดยืนยันนะครับ ก็จะได้เงินเข้ามาในระบบนะครับ ทุกคนสังเกตขวาบนไหมครับ มีคำว่าสุ่มของรางวัลนะครับ นี่นะครับ ใช้เงิน 20 บาทหรือใช้ 50 RP นะครับ นี่ก็มา เล่นกันได้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยเกมปิดอยู่นะครับนักเล่นไม่ได้นะ แต่หลังจากคลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ยประมาณสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้งานได้แล้ว นะครับ อีกท่านนะครับยังมีสมาชิกพิเศษด้วยนะครับ ต้องกดมายังไงนะ ผมลืมแล้ว เนี่ยจะมี rank นะครับ จะมี rank เนี่ยตอนนี้ผมยังไม่มีสมาชิกนะครับ ต้องทำการ subscribe member นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีนะ ผมไม่ได้สมัครนะ ตรงนี้ก็มาสมัครกันได้ นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมก็ยังเป็น rank แบบ newbie อยู่นะ จริงๆเนี่ยผมซื้อเยอะแหละครับ แต่ว่าจำรหัสเก่าไม่ได้ครับเลยต้องสมัครรหัสใหม่มาเนาะโอเคผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเว็บไซต์จะอยู่ใต้คลิปเลยนะ ฝากทุกคนไปอุดหนุนกันหน่อย เนาะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้